ได้เวลามื้อเย็นของเตยแล้วนะคะ มื้อเย็นของเตยเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากนี่เลย Fusion X วันนี้รสช็อกโกแลตนะคะ1ซอง140 แคลเท่านั้นนะคะ บอกเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะจ๊ะตัวนี้ นี่นะคะ อุดมไปด้วยสารอาหารที่ครบ5หมู่นะคะ ที่สำคัญเนี่ยมี fish oil ด้วยนะคะ แล้วก็มีโปรตีนที่ทำจากถั่วธัญพืชถั่วเหลืองเนาะ มีวิตามินจากธรรมชาติค่ะ แต่ที่ชอบมากๆเลย มีไฟเบอร์ด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ด้วย โหสุดยอดนะคะ ตัวนี้เลยครบจบตัวเดียวนะคะ สารอาหารครบถ้วน5หมู่เลย ดูแลนะคะ ซ่อมแซมพวกสเต็มเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ ฟื้นฟูเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วย ตัวนี้นะคะ ครบจบในตัวเดียวเช่นกันนะคะ มีให้เลือก3รสนะ <laughs> กระดกทำไม <laughs> มีรสช็อกโกแลต รสมัทฉะชาเขียว แล้วก็รสวานิลานะคะ เลือกทานกันได้เลย ใครชอบทานรสไหนนะคะสำหรับเตยก็เป็นรสช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ แต่ว่าทานได้ทุกตัวอร่อยทุกตัวเลย โอเค ตัวนี้นะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนักนะคะ ลดการอยากของหวาน ลดการกินจุกกินจิกนะคะ หิวเมื่อไหร่ดึกๆหิว หยิบฟิวชั่นขึ้นมากินนะคะ แทนที่เราจะไปกินข้าวกินอะไรอย่างอื่นเนาะ เพราะว่าตัวนี้เห็นแค่เนี้ย อิ่มมากๆ อิ่มจุกๆมากๆนะคะ จะบอกให้ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ตัวนี้ วิธีการกินก็กินกับน้ำเปล่านะคะ หรือน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ มื้อเย็นง่ายมากๆสะดวก หรือเป็นมื้อเช้าก็สะดวกมากๆเลย เพราะว่าแค่เรามีน้ำเปล่า1ขวดและ Fusion X 1 ซองเท่านั้นนะคะ สารอาหารครบ5หมู่ด้วย แล้วก็ในชั่วโมงเร่งรีบ หยิบมากินฉีกชงเทเขย่าดื่ม โอ้โห ครบจบนะคะ อยู่ได้ตลอดทั้งวันแล้วนะคะ กลางวันกินอะไรก็ได้ ตอนเย็นก็จบที่ฟิวชั่นอีกทีหนึ่ง แค่นี้นะคะ หลักสูตรง่ายๆที่เราจะสวยสุขภาพดีนะคะ ผิวแบบออร่าฉ่ำวาวแน่นอนนะคะ บอกเลย ใครที่จะเพิ่มน้ำหนัก ก็กินเป็นหลังมื้ออาหารนะคะ ก็คือกินข้าวเช้าข้าวเย็นเสร็จแล้วก็ทานตามด้วยฟิวชั่นได้เลยสำหรับคนที่จะเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะคะ แต่สำหรับเตยเนี่ยก็คือจะลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ ก็จะกินเป็นทดแทนมื้ออาหารเช้าเย็นนะคะ 1 เดือนทำแค่ 7 วันเท่านั้นค่ะ แล้วทำ3 เดือนติดกันแค่นี้โปรแกรม FMD ง่ายมากๆค่ะ